วันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องนะคะ เราจะมา unbox ถุงและ กล่อง Chanel ใบใหม่ด้วยกันนะคะซื้อมาจาก ช็อปไทยนะคะ ก็จะได้ของอุปกรณ์มาครบเลยนะคะ หน้าตาอย่างนี้เลย ถุงด้านนอกเนี่ยก็จะมีดอกคาเมเลียแปะเอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะอ่ะแล้วก็ก็ผูกริบบิ้นมานะคะ ตรงหูถุงแกะพร้อมกันนะคะนี่ก็จะให้ความรู้สึกเหมือนผู้หญิงแกะ กล่องของขวัญให้ตัวเองเลยนะคะอ่ะ โอเคอ่ะก่อนอื่นก่อนจะมีกล่องกล่องก็จะมี นะคะ ใส่ใบเสร็จมานะคะ เป็นใบเสร็จใบเสร็จจากช็อปไทยนะคะ ก็เวลามีปัญหาอะไรนะคะ อะไร มีปัญหาหรือกระเป๋ามีปัญหาก็จะส่ง ช็อปได้นะคะ ก็อ่ะทีนี้ อ่ามาถึงตัวกระเป๋า ในกล่องสวยงามนะคะห่อของขวัญมาอย่างดี แล้วก็จริงๆก็จะมีดอกคาเมเลียอีกหนึ่งดอกในในนี้ด้วยตามหลักน่าจะมากับสิ่งนี้ แต่คงหลุดมาระหว่างทางนะคะ ตามหลักน่าจะเป็นอย่างนี้ถ้าสวยงามอ่า ค่อยๆแกะออก อ่าอันนี้ดูกล่อง สวยอ่า แตนแตนแตน อ่า นี่นะคะ ข้างในก็อ่า กระเป๋าเนี่ยก็จะหุ้มมาด้วยถุงผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะอ่าแล้วก็ในกล่องก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่อยู่นอกถุงผ้ากำมะหยี่นะคะอ่า จะเป็นลักษณะเหมือน care book นะคะอ่าก็ อย่างนี้นะคะไฮไลท์สำคัญอยู่ที่สิ่งที่อยู่ในถุงผ้ากำมะหยี่สีดำเนาะอ่าเห็นไหม มาดูพร้อมกัน แตน อ่า ส่วนตัวกระเป๋า ห่อกระดาษมาหนึ่งชั้นนะคะ คือทุกอย่างของเขาไม่ว่าจะเป็นริบบิ้นหรือกระทั่งแบบสกอตเทปหรือสติกเกอร์เนี่ยที่แปะเหมือนสกอตเทปเนี่ยเขาก็มีสกรีน Chanel นี่คือแกะทุกอย่างพยายามแบบให้มัน <laughs> พยายามเก็บทุกอย่างให้สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะเก็บได้นะคะ แม้กระทั่งกระดาษห่อ นะคะ อันนี้คือกระดาษเขาห่อ ห่อสายโซ่มาอีกทีหนึ่งแล้วไม่รู้ในกล้องมองเห็นหรือเปล่านะคะ ก็กระดาษสีขาวเนี่ยเขาก็จะมีคำว่า Chanel สีสีขาวๆพิมพ์สีขาวอยู่ในกระดาษขาวนะคะ ก็อาจจะมองไม่ค่อยชัด แต่เออ ทุกอย่างคือ สกรีนคำว่า Chanel อ่าโอเค ค่ะก็พยายามแกะให้มันขาดน้อยที่สุด ถึงแม้ว่าบางครั้งมันจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะอันนี้ก็เก็บ อ่ะ นี้อ่าเอาสายโซ่ออกแล้ว นะคะ นี่นะ นี่เป็นโซ่ ไหลทองนะคะสวยมาก หนึ่งเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่า อืม เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเห็นปะไอ้ตัว flap ของ Chanel WOC นะคะ บางทีเวลาปิดปิดใช่ปะไอ้ตัวตรงเนี้ยไอ้ตัวที่เป็นซิปตรงเนี้ยคือมันเป็นปัญหาปกตินะของรุ่นนี้นะคะ เวลาเออเราปิดตรงนี้มาใช่ปะมันจะเกิดแรงกดทับระหว่างตัวซิปตรงเนี้ยกับตัวกระเป๋าตรงตรงแถวเนี้ยเออมันทำให้บางทีจะเป็นรอยกดทับจะบุ๋มบุ๋มอืมนะคะ เวลาใช้งานเองอาจจะแบบหลีกเลี่ยงยากนะคะ แต่ว่าในกรณีที่เก็บเอาไว้เฉยๆเนี่ยจึง จำเป็นนะคะ ควรที่จะมีสิ่งนี้ทับเอาไว้ก่อนหนึ่ง หนึ่งชั้นเห็นไหมแล้วก็ค่อยปิด อย่างน้อยคือมันจะลดลดแรงกดทับที่เกิดจากตัวซิปนะคะ ที่จะทับตัวหนังกระเป๋าได้ระดับหนึ่งนะคะ ใบนี้นะคะก็ Chanel Wallet on Chain นะคะ หรือ chanelwoc นะคะ หนังคาเวียร์ หนังคาเวียร์นะคะ ก็จะเป็นรอยยากนะคะ อะไหล่ก็สีทองนะคะ อะไหล่สีทอง นะคะ Gold Hardware ด้านในกระเป๋า อ่า เนาะทุกอย่างมาแบบ มือมือหนึ่งก็จะอย่างเงี้ยสวยเป๊ะ หนังแข็ง หนังแข็งเต่ง เม็ดคาเวียร์ชัดทุกเม็ดนะคะ อ่า ด้านในช่องซิปตรงนี้นะคะ อ่า ก็จะเจอ การ์ดนะคะ การ์ดโฮโลที่บอกว่าเป็นโฮโลที่เท่าไหร่ หรือกะประมาณปีปีที่ผลิตได้นะคะ แล้วก็เอาไว้เช็คว่าเป็นของแท้นะคะ อ่า เลขโฮโลแกรมตรงนี้นะคะ เราก็จะสามารถเช็คได้นะคะ เช็คได้กับตัวกระเป๋าด้านในนะคะ ก็จะต้องหา อ่า นี่นะคะ เลข เลขโฮโลจะอยู่ตรงนี้ เลขโฮโลอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็เช็คว่าตัวเลขเนี่ยตรง ตรงหรือเปล่านะคะ กับตัวเลขบนแดงเบอร์กันดีนะคะ ตามสไตล์ของ Chanel นะคะ อ่า ตรงนี้เขาก็มีการ์ดเสียบมาให้ เป็นการ์ดแบบปลอมๆ เป็นกระดาษแข็งนะคะ เพื่อให้กระเป๋าอยู่ทรงด้วยอะไรด้วยนะคะ อ่า chanelwoc ก็อย่างที่เคยรีวิวไปคลิปก่อนนะคะ ก็คือ chanelwoc เนี่ยจะสามารถเก็บการ์ดได้ หกใบ นะคะ ของจุกจิก กุญแจ กุญแจรถอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ลิปสติกก็ไว้ช่องนี้ได้หมดเลยไว้กับการ์ด อ่า แล้วก็เงินสด เงินสดก็อาจจะไว้ช่องนี้นะคะ พวกของสำคัญนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีช่องเล็กๆ ตรงนี้อีกหนึ่งช่อง อันนี้นะคะ เอาไว้ใส่พาสปอร์ตได้เวลาไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ โทรศัพท์มือถือก็อาจใส่ไว้ช่องหน้าสุดนะคะ แล้วบางทีขวัญก็จะแบบช่องนี้ก็คือเป็นช่องซิปที่ล้วงได้สุดเลยนะคะ ล้วงได้สุดเลยก็จะเอาไว้เก็บปากกา หรืออะไรที่นานๆทีก็จะสำคัญได้ใช้บ้างนะคะ อ่า แล้วก็เช่นเดิมนะคะ อืม ด้านหลังก็อาจจะเอาไว้ใส่พวกบิลใบเสร็จหรือการ์ดการ์ดบัตรจอดรถนะคะ Chanel WOC นะคะ Chanel Wallet and Chain ใบใหม่ล่าสุดนะคะ แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ใครที่ซื้อ Chanel มาใหม่นะคะ ก็แนะนำให้เก็บอุปกรณ์กล่องถุงผ้ากระดาษทุกอย่างเนี่ยให้ครบที่สุดเท่าที่สุดเท่าที่จะครบได้นะคะ ก็ติดตามฝากติดตามคลิปนะคะ YouTube ที่ Chanel Channel ของ Kwanmanie ได้นะคะ หรือฝากติดตาม ไอ จี นะคะ Kwanmanie Closet ด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย